ครับถ้าท่านไปทาง ภูชี้ฟ้าคือทางที่แบบเขาเรียกอะไรนะใกล้ที่สุดนะครับก็คือ ลงจากภูหลงถังมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับประมาณนี้แต่เรา ไปเขาเรียกอะไรนะภูหลงถังออกซ้ายนะครับถ้าบ้านจะไปภูชี้ฟ้าก็คือขวานะครับประมาณนี้พี่โพครับ ทางหลวงนะครับแผ่นดินหมายเลข1155จากแยกนะครับ ขึ้นภูชี้ฟ้านะครับมุ่งหน้าสู่ภูหลงถังนะเดี๋ยวมาอัปเดต
นะครับโปรดระมัดระวังด้วย
ให้ทุกท่านได้ชมกันนะ ภูหลงถังมันต้องลื่นๆแบบนี้ฮะ <laughs> หวานเจี๊ยบ นี่ฮะกำลังจะปีนไต่ระดับขึ้นไปนะครับ รถยุคนี้เปิดแอร์เปิดอะไรได้ปกตินะครับขึ้นได้ปกติเลยนะ ประมาณนั้นครับแล้วก็ฝนก็ตกเสียด้วยนะครับ นะเดี๋ยวสักพักเราก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเป็นทางที่ GPS ลากลงมาทุกคันถ้าท่านกด GPS จากตัวเมือง นะครับ จากตัวเมืองเชียงรายมันจะพาทุกท่านลากมาภูหลงถังหมด นะครับจึงแนะนำให้ทุกท่านถ้าจะขึ้นภูหลงถังให้กด อำเภอเทิงหรือไปทางอำเภอเทิงก่อนนะครับพูดง่ายๆก็ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1020บวก1021ซ้าย1155แล้วขวาขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับ ท่านอย่ามา ภูหลงถังนะถ้าไม่ชำนาญถ้าชำนาญก็แนะนำให้มาเพราะมันใกล้แป๊บเดียวถึงแล้วครับ มันยังไม่ได้ดึกนะครับ 5 โมงเย็น แต่ด้วยความว่าฝนตก นะครับแล้วก็หมอกลงจัด แล้วฝนใหม่ เพราะว่าเราตกเมื่อสักครู่ตกที่เชียงคำแล้วก็ชะลอไปหน่อยแล้วมันก็แห้งวิ่งแห้งมาแล้วมาเจอเปียกใหม่นี่ซ่าไม่ได้ต้องรอ หน้ายาง แป๊บหนึ่งนะครับ รอหน้ายางมันเออแป๊บหนึ่งไง มันปรับสภาพแป๊บหนึ่งก่อน หรือเช็คสภาพยางเราด้วยว่ามันโอเคไหมมัน รอดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับจำ ชื่อถนนไว้ให้ดีนะครับชร4018ต้องมีความชำนาญนะ ไม่เชื่อก็มาลองโดนก็ได้ นะฮะ ประมาณนี้สั้นๆครับ5 กิโล อยากลองมาโดนกันได้เดี๋ยวจะเลี้ยวข้างหน้าแล้วครับ นี่ครับวนอุทยานพระยาพิพักษ์ นะฮะขุนตานเวียงแก่นนะถ้ามาจากทางด้านนี้ถ้าไป ผาตั้งไปต่างๆท่านก็ ออก ตรงตามรีโวไปนะครับนี่ มีทางกำลังก่อสร้างด้วยโปรดหลีกเลี่ยงด้วยนะครับ เนี่ยป้ายเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ บอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบ นี่เส้นนี้นะฮะ ครับภูหลงถังพระยาพิพักษ์ครับ มีดูยึกยือนะฮะยึกยือมันจะยึกยือประมาณ5 กิโลนะ ประมาณนี้ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่านะครับแต่เสียดายแทน <laughs> เสียดายแทน พี่ๆที่มานะครับ ไม่ได้เห็น เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะครับ เพราะว่าวิวปิดหมดเลย ขึ้นดอยขึ้นดอย หวานเจี๊ยบ <laughs> เออ เดี๋ยวรู้ทางลงก็หนักนะครับ แต่นี่หมดแล้ว
น้ำตักยังมันอยู่ไหมครับ
<laughs>
มันอยู่ครับ กดไปเลยพี่ไม่ต้องสนใจมันให้กันลื่นมันทำงานไป กลับต้องกลับลงทางนี้ไหมเนี่ย อ๋อไม่
เด็กเดินข้ามคืนลงจากสอยมาลัย เรา มาที่ภูหลงถังยังไม่ค่ำนะครับ แต่ว่าด้วยฝนตกมันก็เลยมืด มองอะไรไม่เห็นครับ ภูหลงถังคนที่มาเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ นี่ฮะวัยรุ่น ถามคนมาครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ เอียดไหม ครับเดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวพญาพิภักษ์นะครับ แอดเคยมากางเต็นท์กับแม่บ้านกับหลานๆนะครับ เต็นท์เดียวแต่ว่ามาแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะต้องขออนุญาตนะครับ มาแจ้งเพื่อความปลอดภัย แกจะได้แบบให้ลูกบ้านหรือให้ต่างขับรถไปดูนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคนมันค่อนข้างเปลี่ยว นะครับ นี่เพิ่ง5 โมงเย็นนะครับ มืดตึ๊บ อย่างกับ 2-3 ทุ่ม ฝนตกครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปจุดชมวิว ทางลงนี่ใช้เกียร์ต่ำนะ อันตรายมากๆเลยนะครับ แอดก็เคยได้ ช่วยรถ ที่เขาลื่นตกเขานะครับ ขาปั่นขึ้นมาเพราะกดคันเร่งเกิน เดี๋ยวพาไปจุดชมวิว นะครับ ไม่น่าจะได้เห็นทะเลหมอกนะครับ แต่ก็จะพาไป ฝนตก นี่ครับทางลงมันจ้อๆอย่างนี้เลยนะถ้าไม่รู้คือไม่รู้ว่ามันเป็นทางลงนะครับ นะฮะ มันมองไม่เห็นอะไร มันชัน สุดๆอะทาง แต่ทะเลหมอกสวยนะครับถ้า ช่วงจังหวะได้เห็นทะเลหมอกครับ น่าเห็นได้เห็นได้เห็น ว้าวโชคดีจัง คือตามที่บอกคือมันไม่มืดแต่ด้วยว่าฝนตกครับพี่น้องครับมันก็เลยออกมาแนวนี้ครับ ได้เห็นทะเลหมอกอยู่ครับ เราก็ต้องลงมืดๆค่ำๆอย่างนี้แหละครับ วิถีนักรบ วิถีผีบ้าชอบขับรถครับ กลางคืนก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องบีบแตร ฟังเสียงเอานะครับเอ้ยไม่ใช่ฟังเสียง ดูแสงไฟเอา ประมาณนี้ครับ ข้างบนนี้เป็นรอยพระบาทอย่างเดียวนะครับ กลางคืนกลางค่ำกลางคืนก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะมันเปลี่ยวจุดชมวิวเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับใครดูคลิปเราก็จะเห็นหมอเป้นะครับ ยืนบรรยายตรงป้ายนี้นะครับเราจะไปขุนตาลนะไป เชียงรายต่อครับ นะครับกลางค่ำกลางคืนครับ เอาเรื่องครับ
เกียร์สั่งใช้ ชิปเกียร์เลยครับ ใช้4 4 S2 ครับ ช่วยเบรก
อย่างลื่น
สงสัยต้องเอาดิข้าวเจ้อยู่
<laughs>
พี่ออสบอกว่าบรรลุวัตถุประสงค์แล้วไม่ต้องรีบ
โอเค บรรยากาศข้างทาง
ที่ไหนทะเลขอบ
นี่ครับทะเลขอบฝั่งขุนตาล หวานเจี๊ยบ สุดยอดครับสวย บรรยากาศครับเอาเรื่อง <laughs> ฝนก็ตก ก็อารมณ์ลื่นมากนะครับ รอบที่แล้วก็ได้มาช่วยกันดึงรถอยู่ตรงนี้เพราะเขาขาขึ้นนะแล้วเขาเร่งคันเร่งสูงแล้วมัน เร่งคันเร่งมากแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันดิ้นแล้วมันขวางเลยลื่นฝนตกนะครับ เราจะต้อง มุดลงไปจนถึงข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ แล้วสังเกตธงแดงนะครับ
ยอดวนเหลือเกินอยากวนอีกรอบ
เอ๊ะ เอ๊ะ มองทางไม่เห็น แอดมองทางไม่เห็นนะครับเดี๋ยว ลองลากกีหนึ่งลงนะครับผมมองไม่เห็น มองทางบ่เห็น ขนาดเปิดไฟตัดหมอกสีเหลืองแล้วนะ ตาย มองถนนไม่เห็น ต้องไฟต่ำด้วยนะครับลองไฟสูงนะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับฝ้าเลยนะ ดีนะตัวหน้าคัตออฟคอคมผมมองเห็นอะไรมั่ง อันนี้คือแบบ มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ยตายแล้ว <laughs> เนียมอะไรไม่เห็น เอ้ว มองถนนไม่เห็น ไฟสูงก็เปิดไม่ได้ ยิ่งเปิดยิ่งมืด <laughs> ถูกใจวัยรุ่นลาดลี <laughs> ถูกใจวัยรุ่นลาดลีมากครับ อารมณ์แบบ อ๋อ หวานเจี๊ยบ <laughs> เป็นไงครับ 18 องศานะครับ เนี่ย พอลงมาสุดก็ จบถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1020 เลยนะครับ ประมาณนั้นนะ พอ 1020 ปั๊บก็ โอ้ยคน ระวังคนซ้ายเด้อ นะครับ นี่ฮะ แป๊บๆก็เชียงรายแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้ไอเดีย ฝนก็ตก ฟ้าครึมครึมฝนมันก็ตก โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งแค่ยูเทิร์น บายพาสเข้าเชียงรายอุ่นนก ก็ เขาเรียกอะไรนะ18 องศาครับพี่น้องครับ ครับ เปิดแอร์ไม่ได้มันร้อนครับ ไอร้อนฮีเตอร์ ผมต้องเปิดกระจกเอาครับ น่าจะได้ไอเดียนะครับ ตรงไปก็อำเภอเทิงนะครับ ยูเทิร์นกลับก็เชียงของแล้วเลี้ยวซ้ายไปบายพาสครับผม ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย